แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอสำหรับช่อง YouTube Auto Brew ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำเกี่ยวกับรถถัง VT สี่ รุ่นหล่อแห่งปี สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทยโดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องเลย ขีดขีดขีด VT สี่ หรือที่หลายคนเรียกกันว่า หล่อขั้นเทพ ของวงการรถถังไทยปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและทันสมัยของกองทัพบกไทยที่น่าจับตามองมากที่สุด การพัฒนาของ VT สี่ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนที่ลึกซึ้งและต่อเนื่อง VT สี่ เป็นรถถังหลักที่ออกแบบโดยบริษัท NORINCO ของจีนมีน้ำหนักราว ห้าสิบสอง ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้ในภูมิประเทศที่ท้าทาย ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar ช่วยให้ขับเคลื่อนได้อย่างนุ่มนวลและเสถียร แต่สิ่งที่ทำให้ VT สี่ ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นจริงๆ ไม่ใช่แค่พละกำลังหรือรูปลักษณ์ที่หล่อเท่เท่านั้น หากเป็นเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์และการควบคุมที่ทันสมัยอย่างแท้จริง มันมาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่แม่นยำ มีระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ กล้องตรวจการทั้งกลางวันและกลางคืน และยังสามารถต่อเชื่อมข้อมูลกับระบบบัญชาการรบภาคสนาม ปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ของ VT สี่ สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถีจากลำกล้องได้ เพิ่มขีดความสามารถในการรบระยะไกลได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนหลังคารถถังที่สามารถควบคุมจากภายในได้อย่างปลอดภัย อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ VT สี่ ถูกยกย่องว่าหล่อก็คือดีไซน์ที่ทันสมัยตัวรถถังออกแบบให้มีความลาดเอียงเพื่อลดการถูกเจาะเกราะ พื้นผิวดูแข็งแกร่งแต่แฝงความโฉบเฉี่ยว สีลายพรางที่ทันสมัยแบบดิจิทัลเข้ากับยุคใหม่ สะท้อนถึงความก้าวล้ำทั้งในเชิงทหารและจิตวิทยาสงคราม ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพบกไทยได้เพิ่มจำนวน VT สี่ เข้าประจำการอย่างต่อเนื่องไม่เพียงเพื่อเสริมกำลังป้องกันประเทศ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ในการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพไทยให้ทัดเทียมประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคอาเซียน VT สี่ กลายเป็นมากกว่ารถถังธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งกองทัพไทย ที่พร้อมทั้งรบพร้อมทั้งดูดี และที่สำคัญพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ในสนามรบอย่างมั่นใจ